ไกลไกลต่างแดน แฟนใจ สุบาทยาง บ่ลืมเผ่าลืมทาง เคยย่างมาแต่น้อย คิดพ้อกะอวย คืน สู่งานหลายใจสะอื้น กายเมื่อยใจยังหวัง และเลือดอีสานบ่เคยจาง ฮักกัน บ่เพ มา หอบความหวังมาสู้งานยอมพลาดถิ่น น้ำตารินคือทอดบ้าน ปวดใจแสน อยู่บ้านเฮาอีสานฮักมันแก่น คันบ่แม่นเหนื่อยใจให้หวนคืน ลาทนใจฝืนเหมือนบ่ได้ขอแห้งใจทางออนไลน์พอได้มีแห้งยาง โทรหากันแล้วเอิ้นสร้าง อีกบ่ดนสิกลับบ้าน อีสานอัน สิต้าวคืนโอ้ยเด้นอ โอ้ยนะโอ้ โอ้ยล้านนา ฟังแน่นสแกนอยู่ในหัวใจ สิไปทางใด ไกลไกลบ่ลืมทางย่าง บ้านเฮาพี่น้องเฝ้าคอยซ้อมทาง ไปใส่กะสร้างบ่มั่งบ่ห่างทิ่มกัน หากมันผูกพันอยู่ใน หัวใจ หากแหงแพงหลายในกายเลือดลูกอีสาน ประเพณีบ้านเฮาม่วนกันมานานอวยขึ้นมาบ้าน สังสรรค์ม่วนตามงาน บุญ